ต่อเลยครับเอาของเก่าเนาะอ่ะโอเคครับ26 MT MT ว่างเปล่า e m p t y m t ว่างเปล่า m t ว่างเปล่า e m p t y m t ว่างเปล่า m t ว่างเปล่า e m p t y m t ว่างเปล่า27 Excellent ยอดเยี่ยม e x c e l e n d x นยอดเยี่ยม excellent ยอดเยี่ยม E X E X C E W L E N T Excellent ยอดเยี่ยม E-X-C-E-L-L-E-N-T ยอดเยี่ยม E X C E W L E N T excellent ยอดเยี่ยม28 excited ตื่นเต้น E X C I T E D excited ตื่นเต้น excited ตื Exc e ่นเต้น excited e x Ex c, t t e S c i t ตื e ่นเต้น excited ตื so uh, e ่นเต้น excited e e x c i t d ตื่นเต้น excited ตื่นเต้นยี่สิบแปด expensive pan expensive แพงเ expensive pan expensive pan expensive pan expensive p p e n s i v e n สามเสพ f a m o u มีชื่อเสียง famous famous มีชื่อเสียง เฟมัสมีชื M ่อเสียงเฟมัสมีชื M ่อเสียงเฟมัสม <fast>, ีชื S ่อเสียงเฟมัสมีชื่อเสียงสามสิบแปดฟาสต์เร็วฟาสต์เร็วฟาสต์เร็ว ฟาสต์เร right. ็ว S A S T fast เร็วสามสิบสอ้วน S A T fast อ้วนฟาสต์อ้วน S A T fast อ้วนฟาสต์อ้วน S A T fast อ้วนสามสิบสา False ผิดแท้ F A U L T f a l แ f a l พดแท้ S A U L T Fault ผิดแท้ Fault ผิด a ท้ S, S A U L T Fault ผิด t ท้สาม Final D <S S <S A Final สุดท้าย S I N A L Final ส <Final, fate. S 2> ุดท้าย Final สุดท้าย S I N A L Final ส <Final, fate. S 2> ุดท้าย Final สุดท้าย S I N A L ใบหน้าสุดท้าย35 f i n a d f i n e 5 d final d f i n e 5 d 5 d f i n e 5 d 36 first ลำดับแรก f i r s t first ลำดับแรก first ลำดับแรก f i r s t first ลำดับแรก first ลำดับแรก I R S T first ลำดับแรกสามสิบเจ็ดฟรีอิสระเปล่า F R W E free อิสระเปล่า f r e อิสระเปล่า F R W E free อิสระเปล่า f r e อิสระเปล่า F R W E free อิสระเปล่าสามสิบเจ็ดแฟชช์ชียล S R E S hash flash social f l a S R E S a แ f ชแ s h สดชื่น f แ s h สดชื่น F R E S hash flash สดชื่นต่อไป3ามสิบเก้าเฟลลีเป็นเมตร F R I E N D L Y เฟลลี่ ly, เป็นเมธเฟลลี y e e, เป็นเมตร F R I E N D L E เฟลลี่ ly, เป็นเมธเฟลลี y e e, เป็นม ly, เนมตธ R I E N D L E เป็นเฟนนี่เป็นมิเป็นลีเป็นมิครับผมต่อไปครับ C C F O T E M S U W L F O T E M F O T E M S U L F O T E M F O T E M S U W L F เ T E M ต่อไป C C A D Funny ตลก สจูว์วเอ็นฟันนี่ตลกฟันนี่ตลกสูเฟันนี่ตลกฟันนี่ตลกสูเอ็นฟันนี่ตลกต่อไป4.2 g e n t l อเจนทอ่อนโยนเจนทออ่อนโยนเจ n ทออ่อนโยนเจทออ่อนโยน gentle อ่อนโยน gentle อ่อนโยนต่อไป gas ดีใจ g l a d gas ดีใจ gas ดีใจ g l a d gas l s ดีใจ gas ดีใจ g l a d gas l s ดีใจ ต่อไปสี่สุดสี่กูดดีดลโีกูดีโกกูโกต่อไปนะครับสี่สิบหาเกรสีเทา g r อ y สีเทาเกรสีเท่า เอวายเกรย์สีเทาเกรย์สีเทากรเอวายเกรย์สีเทาต่อไปสี่สิบเกรดเยี่ยม G R E A อทเกรดเยี่ยมเกรดเยี่ยม G R E A อทเกรดเยี่ยมเกรดเยี่ยม G R E A อทเกรดเยี่ยมต่อไปอ่า สี 47, er, ิเกริดตกา C ริดตกากริด er, ีตกา C W ริด e ีตกากริตาดีตกา ต่อไป48 Green สีเขียว crw en r e N, green green r e นสีเขียว r e e นสีเขียว crw en r e e นสีเขียว r e e นสีเขียว crw en r e e นสีเขียวต่อไปครับเอ่อกรีนสีเขียวต่อไป49ครับเคิ้น h a l, h a l. <Half> <Half clean. S 1> h a ฟครึ่งฮาฟครึ H, <Half clean. S 1> h A L F half ครึ H A L F half ต่อไปครับ handsome หล่อ H A N D S O N E handsome หล่อ handsome หล่อ H A N D S O N E handsome หล่อ s, ome, <S a n d ์ซ้อ e. s a n d s o m e ด a n d อมห l ต่อไปครับ happy มีความสุข happy, happy มีความสุข happy, happy มีความสุข happy มีความสุข happy มีความสุข hard เด a r d แข็งยาก h a r d. hard h a r d แข็งยาก hard ดึกแข็งยาก S, ha, <S, S A R D hard ดึกแข็งยาก hard ดึกแข็งยาก S A R D hard ดึกแข็งยาก